สายพันธุ์เซฟาโลพอดหรือว่าพวกหมึกเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีการวิวัฒนาการมาก่อนแล้วจากนอกโลกก็เป็นได้ครับ พี่เอฟครับพี่เอฟผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งในเว็บพันทิปมาครับว่าแบบปลาหมึกเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มาจากนอกโลกพี่เอฟคิดว่าเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่าครับปลาหมึกหรือว่าหมึกเนี่ยนะมาจากนอกโลกอืมพูดตรงๆเลยนะก็ก็ไม่รู้โอ้โหเสียหายไปได้หมดวะเนี่ย <laughs> คืออันเนี้ยผมไม่รู้จริงๆเลยนะเว้ยผมไม่เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาก่อนเลยแต่ถ้าน้องๆสงสัยนะครับเดี๋ยววันนี้ผม F Pongpitak นะฮะจะพาน้องๆไปไขคำตอบกันว่าเจ้าหมึกหรือว่าปลาหมึกที่เรารู้จักกันเนี่ยมันมาจากนอกโลกจริงหรือไม่แล้วทำไมถึงมีโพสต์โพสต์นี้ขึ้นมาอ่ะไม่รีรอเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันดีกว่านะฮะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันในวันนี้นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆจะมาแนะนำอีกแล้วครับโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้แจ่มแมวแน่นอนโดยสิ่งดีๆที่จะมาแนะนำในวันนี้นั่นก็คือ Pocket Option นั่นเองครับผม บอกเลยว่าสำหรับ Pocket Option นี้นะครับถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่ใช้คำว่าอยู่ในประเทศไทยมานานมากๆซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับใครที่เป็นแบบว่านักเทรดมือทองนะฮะอยากแบบว่าหาเงินชิวๆหาเงินง่ายๆอยู่ที่บ้านมีความรู้เรื่องการตลาดการเงินการเทรดตลาดหลักทรัพย์หุ้นหรือบิตคอยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องนี่เลยครับ Pocket Option ครับและถ้าถามถึงว่า Pocket Option นั้นดียังไงเดี๋ยววันนี้จะมาบรรยายสั้นๆให้ฟังกันนะอย่างแรกนะฮะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของ Asset หรือว่าสินทรัพย์ที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบรายการให้เราเนี่ยสามารถเลือกทำกำไรได้เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งสกุลเงินดัชนีหุ้นหรือสกุลเงิน บี ที ซี อี ที เอฟ กองทุนต่างๆใน Pocket Option เนี่ยก็มีครบจบหมดเลยครับต่อไปครับข้อดีข้อที่สองครับเรื่องของ Built-in Indicator ฮะบอกเลยว่าสำหรับใครที่แบบว่าเป็นนักเทรดเนี่ยการใช้ Indicator นั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากและใน Pocket Option นี้นะครับคุณสามารถ Built in หรือนำ Indicator เนี่ยมาใช้ในการมองกราฟได้มากกว่า สามสิบ ตัวในหนึ่งกราฟเลยครับและก็มีเครื่องมือวิเคราะห์ที่มีความหลากหลายเพื่อพัฒนาการ trading ของคุณให้ advance มากขึ้นอีกด้วยและข้อดีต่อมานะในอันดับที่สามเลยนั่นก็คือ Education นะครับผมหรือว่าคุณเนี่ยจะสามารถดูสื่อการเรียนรู้ต่างๆในศูนย์ขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทั้งกลยุทธ์ในการซื้อขายกลยุทธ์ในการมองกราฟกลยุทธ์ในการใช้ indicator คือมีอยู่ในณที่นี้ครบจบหมดเลยฮะและต่อมาในข้อที่สี่อันนี้ผมชอบมากนั่นก็คือเรื่องของ Support Time ครับคือทาง Pocket Option นี้นะครับเขาจะมีการ Support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจาก Official เลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น Community ที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยพบปะกับผู้คนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการเทรดได้กันอีกด้วยและที่สำคัญที่สุดนะครับข้อดีข้อห้านี้เลยนั่นก็คือเรื่องของ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Withdraw Free หรือค่าธรรมเนียมในการถอน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบไม่เสียอะไรเลยนั่นเองครับผม บอกเลยว่า Pocket Option นั้นถือว่าแจ๋วแหววมากๆเลยครับความปลอดภัยเนี่ยต้องยืนหนึ่งแน่นอนเพราะเปิดมาในประเทศไทยเนี่ยยาวนานพอสมควรแล้วและที่สำคัญนะครับตรงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะเอามาแนะนำในวันนี้เนี่ยมันจะต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาให้ด้วยเพราะตอนนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเทรดนะครับใน Pocket Option เรามีโค้ดโบนัสให้ด้วยซึ่งโค้ดที่ว่านี้นะครับมีโบนัสให้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับใต้คลิปนี้ผมจะทิ้งไว้ในใต้ description และจะทิ้งไว้ใน top comment ก็เอาโค้ดนี้ไปใช้และรับโบนัสไปฟรีๆได้เลยครับผม ห้ามพลาดนะครับสำหรับ Pocket Option นะฮะนึกถึงโบรกเกอร์ดีๆต้องนึกถึง Pocket Option ครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันรบกวนผู้ชมนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับและถ้าเกิดคุณผู้ชมกดกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม สำหรับคำถามว่าหมึกนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกจริงหรือเปล่านะต้องบอกเลยว่ามันเป็นคำถามที่แอบคลุมเครือนิดหนึ่งนะคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทฤษฎีการเกิดสิ่งมีชีวิตในยุคแรกเริ่มของโลกเราอะจริงๆแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกับอุกกาบาตอยู่นะเผื่อใครจะไม่รู้งั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังสั้นๆตรงนี้ก่อนเลยละกันว่าสมัยก่อนอะโลกของเราอะมันไม่ใช่ว่าโลกมันมีน้ำอยู่แต่แรกแล้วนะแต่โลกของเราสมัยก่อนอะแบบตอนที่มันยังไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยนะมันคือดวงดาวสีแดงโหวงโหวงแบบมีแต่ลาวาล้วนๆเลยเว้ยแล้วทีเนี้ยพอเวลาผ่านไปอ่ะมันก็เหมือนมีอุกกาบาตอะตกมายังโลกอุกกาบาตเซตแรกเนี้ยก็ตกอยู่ราวๆประมาณสักยี่สิบล้านปีได้หลังจากนั้นเนี่ยโลกก็ค่อยๆมีน้ำทะเลผุดขึ้นมาเว้ยซึ่งตรงเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อกันว่าสาเหตุที่น้ำเนี่ยมันผุดขึ้นมาบนโลกได้เนี่ยนั่นก็คือไออุกกาบาตเซตที่มันตกมายี่สิบล้านกว่าปีอ่ะคือมันไม่ได้เป็นเพียงแค่อุกกาบาตธรรมดาที่ตกลงมาบนโลกอย่างเดียวเว้ยแต่มันเป็นอุกกาบาตที่พาแร่ธาตุต่างๆจากนอกโลกมาด้วยแถมแร่ธาตุที่ว่านั้นเนี่ยมันคือแร่ธาตุที่เป็นต้นกำเนิดของทะเลอีกด้วยซึ่งแร่ธาตุที่ว่านั้นนั่นก็คือผลึกเกลือจำนวนมหาศาลที่มีความชื้นผสมอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองฮะแล้วทีนี้นะครับพอโลกเรารับแรงกระแทกจากอุกกาบาตมานานกว่ายี่สิบล้านปีนะฮะโลกเราเนี่ยก็ได้มีน้ำทะเลเกิดขึ้นมาเป็นบางจุดบางจุดแล้วล่ะแต่ทีเนี้ยมันก็ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตนะเพราะณตอนนั้นเนี่ยมันยังขาดองค์ประกอบบางอย่างที่โลกเราอะยังไม่มีต่อให้มีน้ำแล้วก็ตามแต่มันก็ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ดีทีนี้ครับกลายเป็นว่าเหมือนโชคชะตามันพ้องต้องใจอยากให้โลกเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตมากๆเลยเพราะหลังจากที่มันมีน้ำทะเลเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยโลกก็เข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านเข้าไปในยุคน้ำแข็งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเซตอุกกาบาตอีกเซตหนึ่งตกมายังโลกอีกครับซึ่งไอ้เซตอุกกาบาตที่ว่านี้เนี่ยว่ากันว่ามันได้พาบางสิ่งบางอย่างมายังโลกด้วยซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่ว่านั้นมันก็คือองค์ประกอบที่ทำให้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งอันเนี้ยผมจำไม่ได้นะว่ามันคืออะไรเพราะผมไปดูในสารคดีมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ มันเป็นองค์ประกอบที่แบบพอมันหล่นเข้าไปในทะเลเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยานู่นนี่นั่นมากมายจนสุดท้ายครับโลกเราก็ได้กำเนิดสิ่งมีชีวิตชนิดแรกขึ้นมาจนได้ซึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นนั่นก็คือสัตว์เซลล์เดียวนั่นเองครับผมและเมื่อสัตว์เซลล์เดียวเกิดขึ้นมาบนโลกแล้วนะครับโลกเราเนี่ยก็ผ่านระยะเวลามาหลายร้อยหลายพันล้านปีมากๆซึ่งว่ากันว่ามันจะมีอยู่ยุคหนึ่งครับที่สัตว์บนโลกเราเนี่ยมีการกระจายแตกแขนงสายพันธุ์ออกไปเยอะที่สุดอยู่โดยยุคนั้นเนี่ยมันจะเป็นยุคอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากยุคแคมเบรียนนั่นเองครับอ่าคุณคุ้นชื่อกันไหมใช่ครับมันคือยุคที่สองคลิปที่แล้วเราได้ทำคลิปไปหรือว่าไอคลิปนักล่าอันดับหนึ่งของโลกอย่างอโนมาโนคาลิสนั่นเองและทีนี้เนี่ยว่ากันว่ามันมีหนึ่งสายพันธุ์ครับที่เกิดในยุคนั้นแล้วก็ยังมีการวิวัฒนาการจนมาถึงปัจจุบันแถมยังมีชนิดบางชนิดในสายพันธุ์นั้นๆเนี่ยยังคงรูปร่างเดิมตั้งแต่ในยุคนั้นจนมาถึงยุคปัจจุบันเลยก็มีเช่นกันและอีกทั้งนักวิทยาศาสตร์ยังมองสายพันธุ์นี้ด้วยว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่วิเศษกว่าสายพันธุ์อื่นและดีไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่สัตว์สายพันธุ์ที่ถูกกำเนิดบนโลกมาแต่แรกแต่มันอาจจะเป็นสัตว์ที่ถูกกำเนิดมาจากนอกโลกและมีองค์ประกอบบางอย่างติดมากับอุกกาบาตและค่อยมาวิวัฒนาการต่อบนโลกก็เป็นได้ครับซึ่งสายพันธุ์ที่ว่านั้นนะครับนั่นก็คือสายพันธุ์เซฟาโลพอดหรือที่เราเรียกรวมๆกันว่าหมึกนั่นเองครับเดี๋ยวนะถ้าพี่เอฟพูดแบบนี้ก็แสดงว่าพี่เอฟกำลังจะสื่อถึงว่าหมึกเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ที่กำเนิดบนโลกเหรอครับอืมเอาจริงๆพี่ก็ว่าพี่ก็เฉลยไปเมื่อกี้แล้วเนาะว่าแบบสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นจริงๆบนโลกเราอะมันได้มีองค์ประกอบหรือรับองค์ประกอบมาจากอุกกาบาตที่มาจากอวกาศเว้ยซึ่งอุกกาบาตที่ว่านั้นเนี่ยจากการตรวจสอบบอกว่ากันว่ามาจากดวงจันทร์ด้วยแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องนั้นอะมันก็ยังไม่พอที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสนใจเจ้าพวกเซฟาโลพอดมากขนาดนั้นเพราะจริงๆอะเซฟาโลพอดมันก็แค่แบบสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่งแค่นั้นไม่ใช่เหรอแต่ทีนี้ครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพอเขาศึกษาศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็รู้สึกสนใจสายพันธุ์นี้เป็นพิเศษขึ้นมาเนื่องจากว่าไอสายพันธุ์เซฟาโลพอดนี้เนี่ยว่ากันว่าร่างกายของมันอ่ะมันมีความสามารถที่เด่นกว่าสัตว์อื่นเป็นอย่างมากแล้วก็รวมไปถึงระบบประสาทต่างๆคือมันโกงสัตว์อื่นไปเยอะมากๆเลยซึ่งถ้าเกิดศึกษาโดยละเอียดแล้วเนี่ยจะพบว่ามันไม่เหมือนสัตว์ใดบนโลกเลยครับจนบางทีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยถึงขั้นมองไปถึงขั้นที่ว่าสายพันธุ์เซฟาโลพอดหรือว่าพวกหมึกเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นสัตว์สายพันธุ์พิเศษสายพันธุ์เดียวที่ถูกแยกออกมาจากการก่อกำเนิดจากสัตว์เซลล์เดียวที่มีอยู่บนโลกหลังจากที่อุกกาบาตเซตที่สองตกมาชนและมันอาจจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีการวิวัฒนาการมาก่อนแล้วจากนอกโลกก็เป็นได้ครับแล้วทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะมีแบบคำถามในใจต่อเลยว่าแล้วทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะบอกเลยว่าข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมากแต่ตรงเนี้ยมันแอบแบบไปเชิงลึกนิดนึงเอาเป็นว่าผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่ผมจะอธิบายได้แล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปเชิงลึกกันเนี่ยผมต้องอธิบายคำว่าเซฟาโลพอดก่อนเลยนะครับว่ามันคืออะไรโดยเซฟาโลพอดตรงนี้นะครับมันคือชนชั้นของสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายม มากๆ โดยปัจจุบันนะครับจะมีอยู่ทั้งสิ้น สี่ ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือ Octopus Squid Cuttlefish และก็ Nautilus นั่นเอง ซึ่งบ้านเรานะครับคือต่อให้จะสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ คือเราจะเรียกเหล่านี้ว่าหมึกทั้งหมดเลย แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะเราจะรวมแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย นั่นก็คือเรื่องของขนาดตัวนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเซฟาโลพอดที่มีขนาดเล็กมากๆเนี่ยว่ากันว่ามีขนาดเพียงแค่หนึ่งเซนเท่านั้น อย่าง Thai bobtail squid ที่มีขนาดตัวเพียงแค่นี้แค่นิดเดียวเองครับ แต่ในขณะเดียวกันสัตว์ในเซฟาโลพอดอีกตัวหนึ่งที่ขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ยกลับใหญ่ถึงได้ สิบ เมตรได้เลย โดยเจ้าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยมันก็คือหมึกยักษ์หรือ giant squid นั่นเอง และด้วยขนาดที่มันแตกต่างกันขนาดนี้เนี่ยมันเลยทำให้ต้องมีการแยกชนชั้นหรือว่าระดับออกมา เพื่อให้เกิดความไม่เข้าใจผิด และมีความชัดเจนในการแยกสายพันธุ์มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่มีการศึกษาเพิ่มเติมจนแยกเป็น สี่ สายพันธุ์ได้แล้วนะฮะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ศึกษาเพิ่มเติมไปอีก จนค้นพบข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจเข้า โดยข้อมูลที่ว่านั้นนั่นก็คือเซฟาโลพอดที่เราพูดถึงตรงนี้เนี่ยต้นกำเนิดของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากตอนที่โลกเราอ่ะมีสัตว์เซลล์เดียวในตอนแรกก็เป็นได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีข้อมูลที่แบบสมทบความคิดนี้อยู่ นั่นก็คือเขาบอกว่าหลังจากที่อุกกาบาตที่มีแบบชิ้นส่วนองค์ประกอบสำคัญระลอกสองพุ่งมาบนโลก พอศึกษาไปศึกษามาครับเขาบอกว่ามันดันมีแนวโน้มที่สัตว์ประเภทหมึกพวกนี้หรือว่าเซฟาโลพอดเนี่ยอาจเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นได้ แล้วมันก็ได้มีองค์ประกอบบางอย่างเซลล์บางส่วนที่พัฒนาแล้ว ติดมากับอุกกาบาตสักก้อนในยุคนั้น แล้วก็หล่นมาบนโลก แล้วก็มีการวิวัฒนาการต่อนั่นเอง มันก็เลยกลายเป็นว่าสัตว์เหล่านี้มันอาจจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ไม่ได้ถือกำเนิดพร้อมกับสัตว์ชนิดอื่นๆ ที่มาจากสัตว์เซลล์เดียวที่เป็นสิ่งมีชีวิตแรกของโลกนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดคิดแบบนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าเซฟาโลพอดหรือว่าพวกหมึกพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้กำเนิดมาจากโลกและอยู่นอกโลกใช่ไหม แต่ที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาคิดว่าไอ้พวกหมึกพวกเนี้ยมันไม่น่าใช่สัตว์ที่แบบควรจะเป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการมาจากสัตว์เซลล์เดียวเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความพิเศษมากกว่าสัตว์อื่นๆ เยอะแยะมากมายเลย ยกตัวอย่างหนึ่งสายพันธุ์ในเซฟาโลพอดนี้อย่าง giant squid เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่โกงมากๆ ถามว่าโกงยังไง และมันพิเศษกว่าสัตว์อื่นยังไง ลองนึกสภาพสัตว์อื่นๆ มีหัวใจเพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้น แต่เจ้าพวกเซฟาโลพอดหรือหมึกเหล่านี้เนี่ยมันมีหัวใจถึง สาม ดวงด้วยกันเลย ซึ่งบนโลกเรานะครับไม่มีสัตว์ตัวไหนที่มีดวงใจถึง สาม ดวง และมันยังเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง แต่ยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วย และเท่านั้นยังไม่พอหมึกเนี่ยมันยังสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเอง ให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้อย่างเฉียบพลันอีก และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันจะมีหนึ่งจุดที่ทำให้หมึกอะพิเศษกว่าสัตว์ตัวอื่นบนโลกเลย นั่นก็คือ หนวดของมันครับอ่าเขาบอกว่าจากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์นะครับพบว่าหนวดหมึกนั้นเนี่ยมันมีความพิเศษหลักๆอยู่สองอย่างด้วยกันถ้าไม่นับในเรื่องของการใช้หนวดในการใช้เป็นชีวิตประจำวันของหมึกเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีความพิเศษอยู่สองอย่างนั่นก็คือหนึ่งหมึกสามารถจำหนวดของตัวเองได้และสองฟังดีๆนะครับหนวดของหมึกมีความคิดเป็นของตัวเองครับโอ้โหใช่ครับผมไม่ได้พูดเล่นครับอ่ะอย่างแรกเลยครับหนึ่งหมึกจำหนวดของตัวเองได้ฮะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าหนวดหมึกเนี่ยมันอาจจะดูคล้ายคลึงกับก้ามปูหรือว่าหางของจิ้งจกใช่ไหมที่แบบว่าถ้ามันหลุดออกมามันก็แบบสามารถงอกใหม่ได้คือถามว่าคิดอย่างนั้นถูกต้องไหมมันก็คิดได้ส่วนหนึ่งแต่มันก็มีอีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนกันมากๆเลยนั่นก็คืออย่างหางจิ้งจกกับแขนปูเนี่ยคือมันสลัดออกเพื่อที่ว่าจะเป็นเหยื่อล่อและให้ตัวเองเนี่ยหนีออกจากอันตรายได้นึกภาพออกป่ะแต่สำหรับหนวดหมึกของหมึกอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเว้ยเพราะเขาบอกว่าหนวดหมึกทุกเส้นนะครับเจ้าตัวของหมึกตัวเองเนี่ยเขาจะจำหนวดของตัวเองได้และเมื่อใดที่หนวดเขาหลุดเขาก็จะวนกลับมาเอาหนวดของเขาติดตามตัวเขาไปด้วยซึ่งก็ไม่รู้เหตุผลว่าเพราะอะไรแต่ในทางกลับกันถ้าเขากลับมาแล้วเจอหนวดหมึกแต่เขาพบว่าไม่ใช่หนวดของตัวเองเขาจะกินหนวดนั้นทันทีเลยครับและที่สำคัญคือมันจะไปต่อในหัวข้อที่สองเลยนั่นก็คือว่ากันว่าหนวดหมึกนั้นเนี่ยมันมีความคิดเป็นของตัวเองนั่นเองครับคือตรงนี้เนี่ยมันมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าถ้าสมมุติว่าหนวดหมึกมันขาดหรือว่ามันหลุดออกไปเนี่ยต่อให้จะผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วก็ตามหนวดหมึกเหล่านั้นก็ยังมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาตัวของหมึกได้เลยครับสรุปง่ายๆเห็นภาพเลยก็คือเอาง่ายๆเหมือนกับหนวดหมึกแต่ละเส้นน่ะมันมีสมองเล็กๆอยู่และมันก็สามารถคิดและเดินไปเป็นของตัวเองแบบคนละทิศคนละทางได้เลยครับเออคือบอกเลยว่าพูดอย่างนี้เนี่ยผมต้องเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับหมึกไปเลยนะจากตอนแรกที่มองว่าหนวดมันก็ก็แค่หนวดมันอะแต่กลายเป็นว่าหนวดมันก็เหมือนกับมีสมองเล็กๆอยู่ด้วยตรงนี้มันเลยทำให้ตั้งแต่เรื่องของหมึกที่มีหัวใจสามดวงรวมไปถึงอวัยวะสำคัญอย่างหนวดหมึกที่เหมือนกับมีเซลล์ประสาทหรือว่ามีสมองเล็กๆอยู่เนี่ยก็ยิ่งไม่เหมือนสัตว์อื่นเข้าไปอีกมันดูวิวัฒนาการล้ำไปกว่าสัตว์อื่นมากๆเลยตรงเนี้ยองค์ประกอบทั้งหมดอ่ะมันเลยทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดว่าหมึกเป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการมาก่อนที่จะมาถึงโลกนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็เป็นเพียงแนวคิดแล้วก็ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นเราก็ต้องหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์มันต่อไปอะเนาะแต่ทีนี้ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าพูดมาขนาดนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะมีคำถามในหัวเกิดขึ้นมาแล้วว่าเอาถ้าพี่พูดอย่างนี้บอกว่าหมึกเนี่ยมันวิวัฒนาการมาตั้งแต่นอกโลกมายันโลกก็วิวัฒนาการต่อแล้วทำไมมันถึงไม่วิวัฒนาการถึงขั้นมีสติปัญญาให้เท่ากับมนุษย์ได้ล่ะครับจริงๆถ้าบอกว่ามันวิวัฒนาการมาแล้วมันก็ควรจะนำหน้ามนุษย์ไปแล้วป่ะคือตรงเนี้ยถ้าเอาตามความคิดผมนะถ้าบอกว่ามันเกิดก่อนสัตว์อื่นแล้วมันควรจะวิวัฒนาการไปไกลกว่าสัตว์อื่นหรือเปล่าจริงๆตรงเนี้ยในมุมมองผมอะผมว่ามันวิวัฒนาการมาไกลมากนะลองคิดแรกๆตั้งแต่ยุคแคมเบรียนถ้าเราพูดถึงพวกหมึกพวกเนี้ยคือตอนแรกอะมันเป็นหมึกมีกระดองนะและสักพักมันก็สลัดกระดองทิ้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ของมันแล้วก็ ให้ตัวเองเนี่ยมีรูปแบบในการใช้งานให้หลากหลายมากขึ้นวิวัฒนาการในด้านการพรางตัวการปรับตัวเองให้กับสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติหรือวิวัฒนาการที่ตัวเองเนี่ยมีหมึกในการพ่นเพื่ออำพรางตัวเองอีกคือคือมันวิวัฒนาการมาเยอะมากๆแล้วนะเว้ยในส่วนตัวความคิดผมอะแต่ถ้าถามว่าทำไมมันถึงไม่วิวัฒนาการมาในระดับมนุษย์ตรงนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่รู้ครับ คือไม่ใช่ว่าไม่รู้นะแต่มันยังยืนยันไม่ได้เว้ยเพราะทฤษฎีตรงเนี้ยมันไม่ได้ตั้งคำถามแค่กับหมึกตัวเดียวไงคือหลายๆคนน่ะก็มองว่าหมาแมวนู่นนี่นั่นมากมายมันก็อาจจะแบบมีสิทธิวิวัฒนาการมาถึงระดับมนุษย์เราที่มีสติปัญญาไม่ใช่เหรอใช่ครับผมกล้าบอกเลยว่าใช่แน่นอนแต่สาเหตุที่มันวิวัฒนาการมาถึงเราไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ยวิทยาศาสตร์ยังยืนยันไม่ได้แต่เขาก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจอยู่ซึ่งทฤษฎีนี้มันฟังแล้วอาจจะแอบตลกแต่บอกเลยว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นกันซึ่งทฤษฎีที่ว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยแตกต่างกว่าสัตว์อื่นเลยนั่นก็คือมนุษย์เราสามารถปรุงอาหารได้นั่นเองครับมนุษย์เนี่ยนะปรุงอาหารได้แล้วมันต่างกับสัตว์อื่นเนี่ยนะฟังดูแล้วมันดูแปลกๆเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราลองคิดกลับกันคือย้อนความกลับไปมนุษย์เราอะแต่ก่อนอะก็กินเนื้อเนี่ยแหละกินผักกันสดๆเนี่ยแหละล่าสัตว์ได้ก็โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเป็นแบบเป็นก้อยเป็นดิบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสัตว์อื่นเลยแต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ามันได้มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งครับที่เหมือนกับมนุษย์เราอ่ะไม่ได้ตั้งใจเว้ยแบบเหมือนกับล่าสัตว์ล่าเนื้อมาได้ใช่ไหมแล้วกำลังจะกินแต่ดันเผลอเอาเนื้อไปโดนไฟเข้าเว้ยจนเนื้อมันหดเล็กลงแล้วก็เปลี่ยนสีแล้วก็มีกลิ่นหอมออกมาแล้วด้วยความสงสัยของมนุษย์ในยุคนั้นน่ะมนุษย์ก็เลยได้ลองเอาเนื้อที่โดนไฟอ่ะออกมาลองกินดูปรากฏว่าแม่งรู้สึกอร่อยแล้วก็หอมกว่าเดิมอีกจุดนั้นแหละครับมันเลยทำให้เป็นจุดเปลี่ยนที่นักวิทยาศาสตร์มองว่ามนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการจนมาถึงจุดนี้ได้เพราะความไม่ได้ตั้งใจที่จะปรุงอาหารนั่นเองคือถ้าพูดแบบนี้หลายๆคนอาจจะงงแต่ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วเนี่ยลองนึกสภาพว่าสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยก็เหมือนสัตว์ทั่วๆไปแหละครับแต่ทีนี้เนี่ยพอกลายเป็นว่าความบังเอิญที่เนื้อไปโดนไฟแล้วส่งกลิ่นหอมแล้วก็มีความอร่อยขึ้นมาเนี่ยมันได้ไปกระตุ้นต่อมความสงสัยของมนุษย์เราเข้างั้นลองทำนู่นดูไหมลองผสมนี่ดูไหมกลายเป็นว่าจากตอนแรกที่เราอ่ะมีกรอบความคิดแค่เราอ่ะดำรงพันธุ์ต่อไปแค่นั้นมากลายเป็นว่ามนุษย์เราเนี่ยได้มีความคิดริเริ่มที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆมากขึ้นซึ่งตรงนี้แหละครับมันเลยทำให้มนุษย์เราอ่ะเป็นแบบทุกวันนี้หรือมีความอยากรู้อยากเห็นและทดลองอะไรต่อมาเรื่อยๆจนกลายเป็นว่ามนุษย์เราเนี่ยมีการพัฒนาสมองมากกว่าสัตว์อื่นนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นทฤษฎีที่เขาคาดการณ์กันมานั่นเองก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่าหรือมันจะมีความเป็นไปได้หรือไม่แต่ส่วนตัวผมหลังจากที่ฟังทฤษฎีนี้มาในตอนแรกแบบนานแล้วนะผมก็รู้สึกว่ามันจะดูตลกตลกอะแต่เออมันก็มีความเป็นไปได้พอสมควรเลยเนาะเพราะโลกเราอะมันก็มีหลายๆอย่างที่มันดูบังเอิญอะแต่มันก็ดูแบบไม่ได้บังเอิญยังไงอย่างนั้นก็ไม่รู้อะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็ไม่สามารถบอกได้แล้วก็นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ไม่สามารถบอกได้เพราะเรายังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเอาทฤษฎีมาประชันความคิดกันละกันเนาะเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้อยากคอมเมนต์ติชมหรือคอมเมนต์เรื่องอะไรในเรื่องนี้บ้างอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ถ้าวันนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพนะครับ ผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย และอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจในด้านการเทรดนึกถึงโบรกเกอร์ดีๆนะครับ เรายังย้ำคำเดิมว่าต้องนึกถึง Pocket Option เท่านั้นนะครับผม และตอนนี้เนี่ยก็มีโค้ดโบนัสให้ด้วยสำหรับใครที่แบบสนใจด้านการเทรดนะ โบนัสแน่นๆนะ ต้อง Pocket Option เลยครับ ด้านล่างนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้พร้อมกับโค้ดนะ ก็เอาไปใช้กันได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็ทิ้งทวนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย ปุ๊บ